จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับสัปดาห์ที่ 2สำหรับศึกวอลเลย์บอล เนชั่นลีก 2022 นะครับโดยทีมชาติไทยของเราเนี่ย ทำผลงานนะครับชนะ 1 แพ้ 3 เริ่มจากสามารถชนะทีมชาติแคนาดานะครับ3-0 เซตจากนั้นเนี่ยก็แพ้ทีมชาติโปแลนด์ไป 2-3 เซตแล้วก็แพ้ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ0-3 เซตก่อนที่จะแพ้ให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาทีมอันดับ 1 ของโลกไป 1-3 เซต โดยทีมชาติไทยเนี่ยนะครับสามารถเก็บคะแนนไปได้ 4 คะแนนในการแข่งขันสัปดาห์ที่ 2 นะครับ และจากฟอร์มการเล่นในสนามที่เล่นไปยิ้มไปของลูกยางสาวทีมชาติไทยเนี่ยก็ทำให้แฟนบอลวอลเลย์บอลทั่วโลกนะครับตกหลุมรักในความน่ารักของสาวๆทีมชาติไทยกันเป็นจำนวนมากด้วย ถึงแม้ว่าลูกยางสาวไทยเนี่ยจะไม่ใช่ทีมจ่าฝูงในศึกเนชั่นลีก 2022 หรือเป็นทีมเบอร์ 1 ของโลกนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ลูกยางสาวทีมชาติไทยของเราเนี่ยกลายเป็นขวัญใจของ แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกไปแล้วก็ว่าได้ เช่นเดียวกับล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นะครับทางเพจลูกยางโลกอย่าง VolleyballWorld ภายใต้การดูแลของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยหรือว่า FIVB เนี่ยนะครับเขามีการนำภาพของสาวๆทีมชาติไทยขึ้นปกเพจ Facebook นี่ครับ เวลาผ่านไปยังไม่ถึง 1 วันก็มียอดไลค์เกือบ 600,000 ไลค์เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีแฟนวอลเลย์บอลจากทั่วโลกเข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพดังกล่าวสูงถึง 2,500 ครั้ง และมียอดแชร์ถึง 3,000 ครั้งด้วยกัน นี่นะครับก็ถือว่า คนทั่วโลกนะครับก็โดนสาวสาววอลเลย์บอลของไทยเราตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับทางเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ก็เปลี่ยนเอาภาพ นักกีฬาวอลเลย์ของไทยเนี่ยขึ้นปกนะครับแล้วก็มียอดไลค์ ถึง 600,000 นะครับแชร์อีก 30,000 แชร์อีก 3,000 นะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องที่น่ายินดีอย่างมากนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ การนะครับโชว์ฝีมือนะครับในสนามเนชั่นลีกของบรรดา นักศึกวอลเลย์บอลหญิงนะครับในเนชั่นลีก 2022 นี้ทีมชาติไทยก็สร้างผลงานได้น่าทึ่งนะครับแล้วก็ เรียกรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับคนไทยอย่างมากนะครับคุณผู้ชมข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ